ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกับผมกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าวันนี้จัดคันใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะรถยุโรปสุดหรูแบบนี้ทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo เคยได้ยินไหมอ้าววันนี้จัดมาให้แล้วนะครับผม VOLVO XC สี่สิบ นะครับผมเป็นตัวไฟฟ้าแท้นะครับผม Recharge Pearl Electric แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยๆ งามๆแบบนี้เลยสีดำเข้มๆแบบนี้ option บอกเลยว่าเหลือล้นมากๆใครอยากได้รถ option แน่นๆคันใหญ่ๆช่วงล่างหนึบๆเนี่ยจัด Volvo ได้นะคุณผู้ชมนะรถไฟฟ้าคันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะมาดู option กันก่อนนะครับผมข้างหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากมีไฟ Daytime Running Light จัดมาให้ด้วยนะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าใหม่มากๆคุณผู้ชมนะนี่มีกล้องด้านหน้าจัดให้ด้วยนะอยู่ตรงโลโก้ Volvo เลยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถที่เป็นไฟฟ้าแท้ๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะจัดได้เลยนะจ๊ะจัดได้เลยคันนี้นี่บอกเลยว่าปีนี่ยี่สิบสองนะคุณผู้ชมนะปีใหม่มากปีใหม่มากๆนะคุณผู้ชมนะปียี่สิบสองดูภายในก่อนกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้เลยมีจอตรงกลางจัดให้นะครับผมมีระบบ Navigator กล้องรอบคันก็มีจัดให้เช่นเดียวกันนะครับผมหรูหรามากคุณผู้ชมนะเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนนั่งทั้งฝั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะเบาะหนังนะครับผมสีดำสวยๆอย่างนี้เลยอ่าและที่สำคัญนะครับผมมี panoramic sunroof ด้วยนะคุณผู้ชมนะเป็นซันรูฟแบบกว้างๆแบบนี้นะจ๊ะหรูหรามากๆเลยนะคุณผู้ชมนะข้างหลังนะครับผมกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่เป็นไงคุณผู้ชมนะมาดูด้านหลังกันดีกว่าครับคุณผู้ชมนะนี่ใหญ่โตมากๆเลยมีระบบกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดมาให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่โลโก้เขา Volvo ในตัวใหญ่มากนะคุณผู้ชมนะ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ ชัดเจนนะครับผมฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยนะจ๊ะนี่แรงมากดีดแบบรัวๆใช้งานสะดวกสบายนะคุณผู้ชมนะเก็บของได้เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเชิง เอส ยู วี นะครับผมคันใหญ่ๆโตๆอย่างนี้อุปกรณ์ครบคันมีจัดให้นะคุณผู้ชมนะมีจัดให้แถมสายชาร์จแบตให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเต็นท์เราบอกเลยว่าให้สายชาร์จไปด้วยนะอ่าไม่ได้ให้ไปแต่รถนะจ๊ะให้สายชาร์จด้วยใหม่ๆแบบนี้เลยเป็น Recharge Twin เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสองหัวสองมอเตอร์แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากใครอยากได้ Volvo แบบนี้นะคุณผู้ชมนะผมทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ VOLVO XC สี่สิบ